เรา คนในโลกเมื่อกี้บอกแล้วนะคนในโลกมันหลงตลอดเวลาหาคนที่ตื่นขึ้นมานี่ยากมาก ให้เรามาปลุกใจให้ตื่นจะปลุกใจให้ตื่นโดยการเข้าฌานถึงฌานที่สองแล้วตื่นนี่ทำยาก งั้นหลวงพ่อก็ไปค้นคว้านะมีวิธีที่ง่ายๆที่จริงไม่ใช่วิธีหลวงพ่อหรอกนะ พระเจ้าท่านก็สอนเอาไว้ ให้เราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วรู้ทันจิตตัวเองไว้ ถนัดพุทโธเราก็พุทโธไปแล้วจิตไหลไปคิดเรารู้ นะถนัด เล่นลมหายใจนั่งหายใจไป หายใจไปแล้วจิตสงบก็รู้จิตฟุ้งซ่านก็รู้นะจิตหนีไปคิดก็รู้อะไรเงี้ย นะ คือทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองไว้ ทันทีที่เรารู้ทันจิตตัวเองนะจิตจะตั้งมั่นขึ้นทันทีเลย ปกติจิตจะหนีตลอดเวลานะหลงไปทางโน้นทางนี้ตลอดเวลา แต่พอเรามีสติรู้ทันนะ จิตที่ฟุ้งซ่าน มันจะดับทันที มันจะเกิดจิตที่ตั้งมั่นขึ้นมาทันที นะ อย่างเวลาครูบาอาจารย์ชอบสอนนะให้ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วจิตหลงไปคิดให้รู้ ทำไมมันเน้นที่จิตหลงไปคิดเพราะจิตเราคิดทั้งวันนะ ถามว่าทำอย่างอื่นได้ไหมได้นะ เช่นจิตเราโกรธเรารู้ว่าโกรธในขณะที่จิตโกรธเรารู้ว่าโกรธเนี่ยจิตก็ตั้งมั่น นะตั้งมั่นเหมือนกัน งั้นอย่างในสติปัฏฐานสี่เนี่ยนะ จิตมีราคะรู้ว่ามีราคะจิตก็ตั้งมั่น จิตมีโทสะรู้ว่ามีโทสะจิตก็ตั้งมั่น จิตมีโมหะคือมันฟุ้งซ่านรู้ว่ามันฟุ้งซ่านมันหนีไปคิดนะ รู้ทันมันก็ตั้งมั่นนะ เนี่ยเราคอยรู้ทันสภาวะที่กำลังมีกำลังเป็นนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาวะของจิตใจ นะมันไปยากที่ไหนอ่ะ จิตใจเรามีความสุข รู้ได้ไหม จิตใจเรามีความทุกข์รู้ได้ไหมไม่เห็นจะยากเลยเห็นไหม จิตใจจะสุขจิตใจจะทุกข์ไม่เห็นจะยากเลยจิตใจเฉยเฉยยากไหมไม่ยาก จิตใจโลภอยากได้แล้วอยากได้มือถือใหม่นะ iPhone iPad อยากได้ รายได้มีน้อยแต่ว่าอยากได้เยอะ ไปคิดต่อนี่นะจะไปกู้ใครเขาอะไรเงี้ยจะไปสร้างหนี้นอกระบบอะไรเงี้ยนะเนี่ยใจยิ่งฟุ้งไปเรื่อยๆ นะต่อไปเวลาใจมันอยากได้อะไรนะรู้ทันใจที่อยากไปก่อน นะความอยากมันดับนะมันจะเหลือเหตุผลแล้วว่าควรจะหามาไหมควรจะซื้อไหมควรจะเป็นหนี้ไหมนะ เพราะฉะนั้นเราจะดำรงชีวิตด้วยเหตุผล อาศัยสติคอยรู้ทันจิตตัวเองนี่แหละแล้วก็ต้องฝึกซ้อมทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะทุกวันควรจะทำนะ อย่างหลวงพ่อก็ใช้หายใจเข้าพุทหายใจออกโธเงี้ย แล้วจิตหนีไปคิดก็รู้จิตไปเพ่งลมหายใจก็รู้อะไรเงี้ย รู้ทันจิตไปเรื่อยๆตรงที่เรารู้ทันจิตนั่นแหละจิตจะตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาจิตมันไม่กล้าหนีนะ ถ้าเราไม่ดูแลรักษาจิตให้ดีไม่มีสติคุ้มครองจิตจิตจะหนีอุตลุดเลยนะหนีไปร้อยเรื่องพันเรื่องในเวลาชั่วโมงหนึ่งเนี่ยหนีอุตลุดเลย แต่เรามีสติรักษาจิตไปทำกรรมฐานไปนะสติ รักษาจิตก็คือทำกรรมฐานไปแล้วว่าจิตมันหนีไปเนี่ยรู้ทันมัน นะมันหนีไปคิดรู้ทันนะมันหนีไปดู รู้ทันอะไรอย่างเงี้ยอย่างบางคนเดินจงกรมนะเดินไปนิดเดียวเดี๋ยวเขาก็กลับมาดูมือถือแล้วดูซิมีใครส่งข้อความมาไหม ยังไม่มีวางไว้เอาไปเดินต่อนะเดินอีกเที่ยวหนึ่งกลับมามาดูอีกแล้วนะ ไม่ได้เรื่องอะไรอย่างนี้นะ ให้มันเด็ดเดี่ยวลงไป นะเวลาภาวนานะคอยรู้ทันใจของเรา ที่มาคว้ามือถือเรื่อยๆนะใจมันโลภ นะใจมันอยากดูเนี้ย เพราะฉะนั้นเดินจงกรมอยู่ใจมันอยากดูมือถือรู้ทันอย่างนี้เรียกว่าเราปฏิบัติอยู่นะ ถ้าเราฝึกบ่อยๆนะ จิตเราจะตั้งมั่น รู้เนื้อรู้ตัวตื่น ภาวะแห่งความตื่นหายากนะ ในโลกมีแต่คนหลับมีแต่คนหลง ผู้รู้ผู้ตื่น มีน้อยเต็มทีนะมีอยู่ในศาสนาพุทธนี่แหละ แต่ว่ายุคนี้ก็ไม่ยากละ นะมันมี YouTube อะไรเนี่ยออกไปเยอะแยะนะ หลวงพ่อไปต่างจังหวัดไปที่โน่นที่นี่นะเห็นญาติโยม เขาไม่เคยเจอหลวงพ่อนะแต่เขาฟัง YouTube ดู ฟังซีดีฟังดู YouTube อะไรเงี้ย จิตตื่นขึ้นมา จิตตื่นได้ แยกขันธ์ได้ นะ สามารถทำได้ งั้นเราพยายามฝึกนะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่ง